ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันวันนี้ผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง ตอนนี้เปิดบริการเติมเกม Ace Racer เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช้เพียงแค่ ID และชื่อตัวละครในเกมในการเติม รวดเร็วปลอดภัยมีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมง การันตีด้วยผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน และมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งใน LINE และเว็บไซต์ Richman Shop
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Ace Racer เหมือนเดิมนะ คลิปนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นคลิปที่อยากจะให้ทุกคนตั้งใจดูมากที่สุดในทุกๆคลิปที่ผมทำมาแล้วนะครับผม เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาสอน 8 เทคนิคการดริฟต์ขั้นสูงนะครับที่มีในเกมณตอนนี้ให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับ ซึ่งทั้ง 8 เทคนิคนี้เนี่ยเป็นเทคนิคทั้งหมดที่มีในเกมณตอนนี้แล้วนะทุกคน ในอนาคตไม่รู้ว่ามันจะมีเพิ่มเติมมาอีกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้มีอยู่ประมาณ 8 เทคนิคด้วยกันนะ ซึ่งผมก็จะพยายามอธิบายให้มันเข้าใจง่ายที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำตามกันได้เนาะซึ่งทั้ง 8 เทคนิคนี้เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมก็จะมาไล่ให้ดูก่อนนะครับผมสำหรับเทคนิคแรกนะก็คือ Super Boost นะครับหรือว่าการทำไนโตรม่วงนั่นเองเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยนับว่าเป็นพื้นฐานของทุกอย่างแล้วนะครับถ้าทุกคนไม่สามารถทำไนโตรม่วงได้เนี่ยมันก็ยากที่จะไปต่อในการทำเทคนิคอื่นๆที่เหลือนะครับผมต่อมาเทคนิคที่2นะครับก็คือการออกตัวด้วยไนโตรม่วงนั่นเองนะครับส่วนเทคนิคที่3นะครับผมก็คือ Inertia Drift นะครับอันนี้เนี่ยภาษาอังกฤษมันค่อนข้างออกเสียงยากนะทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะขอเรียกท่านี้เนี่ยว่าดริฟต์เฉื่อยแบบตรงตัวไปเลยนะทุกคนเพื่อให้มันเข้าใจง่ายและก็เรียกง่ายนะครับผมต่อมาเทคนิคที่4นะครับก็คือ Brake Drift หรือว่า Braking Drift นะครับเทคนิคที่5 Straight Drift เทคนิคที่6 Pendulum Drift เทคนิคที่7 Thrust Drift นะครับแล้วก็เทคนิคที่8เนี่ยไม่มีชื่อเรียกนะทุกคนแต่ว่ามันคือการออกตัวจากโค้งเนี่ยให้เร็วๆนะครับเทคนิคนี้เนี่ยจะทำให้เราออกโค้งได้เร็วสุดและเมื่อเทียบกับทุกๆเทคนิคนะทุกคนอันนี้ก็คือเทคนิคทั้งหมดที่ผมจะมาพูดให้ทุกคนฟังในคลิปนี้นะครับโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มฝึกเทคนิคต่างๆกันนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเตรียมรถกันก่อนเนาะซึ่งรถที่ผมจะเอามาเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูเนี่ยก็คือ Aston Martin นะทุกคนรถคันนี้เป็นรถสามัญประจำบ้านเนาะที่ทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วแล้วก็ทุกคนสามารถอัพได้ถึงเลเวล8แทบจะทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าใครที่มีรถที่เล่นเป็นประจำอยู่แล้วก็ใช้คันนั้นฝึกไปเลยนะทุกคนจะได้เข้ามือของเรามากที่สุดเนาะอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างเฉยๆแล้วทีนี้นะครับ ECU ที่ผมใส่ของ Aston Martin ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนคือทุกคนไม่จำเป็นต้องใส่ตามผมก็ได้นะใส่ตามเท่าที่เพื่อนๆมีนะครับอาจจะใส่เป็นสีฟ้าสีเขียวไปก่อนก็ได้นะครับผมส่วนถังไนโตรนะครับทุกคนอันนี้นะผมแนะนำเลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากฝึกทุกคนควรจะฝึกด้วย1x6นะครับผมเพราะว่า1x6เนี่ยมันเก็บเกรดได้ช้ามากที่สุดแล้วนะครับเราต้องเก็บถึง 10,000 แต้มเลยนะมันจึงจะเต็มถังถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสามารถทำทุกเทคนิคได้ด้วยถังไนโตรอันนี้นะครับถังไนโตรอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆจะทำได้โคตรสบายเลยนะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันเต็มเร็วนะครับเวลาเอาไปฝึกมันจะง่ายกว่าเนาะฉะนั้นแนะนำว่าควรจะเริ่มฝึกจากยากที่สุดนะก็คือไนโตร1x6หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีไนโตร1x6นะครับผมก็ใช้เป็นไนโตรแบบ1x5ก็ได้นะครับผมโอเคทีนี้พอเราเตรียมรถเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ไปเริ่มฝึกกันเลยเนาะด่านที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนฝึกเนี่ยให้ทุกคนกดเข้ามาที่ race ตรงนี้นะครับจากนั้นเข้ามาที่ Custom Room ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลือกเป็น Create Room เนาะจากนั้นเลือกเป็น Solo Training นะครับผมแล้วก็กด Confirm ไปเลยจากนั้นนะครับด่านที่จะแนะนำให้ทุกคนลองฝึกเนาะก็คือด่าน Highway อันนี้นะครับที่มันเป็นรูปดาวเนาะเวลาที่เรา drift เข้าโค้งอะไรเงี้ยมันจะได้ ได้ทำบ่อยๆนะเพราะว่ามันมีแทบทุกโค้งให้เรา drift เลยนะครับสำหรับเทคนิคแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับผมนั่นก็คือการทำไนโตรม่วงหรือว่า Super Boost เนาะขั้นตอนแรกก็คือให้เพื่อนๆกด drift แล้วก็ลูกศรฝั่งที่เพื่อนๆจะ drift นะอย่างเช่นผมจะเริ่ม drift ไปทางขวามือก่อนเนาะก็ให้เพื่อนๆกด drift ค้างไว้แล้วก็ลูกศรค้างไว้พร้อมกันนะครับปึ๊บแบบนี้นะนี่นะครับกดค้างพร้อมกันแบบนี้เลยแล้วก็กดค้างไว้ประมาณ1วินาทีนะครับทุกคนหรือเพื่อนๆจะลองฟังจากเสียง drift เอาก็ได้นะทุกคนตอนที่ drift เนี่ยมันจะมีเสียงล้ออยู่เนาะเราก็ฟังไปให้มันลากยาวระดับหนึ่งเราค่อยปล่อยก็ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับพอเรากดไปประมาณ1วิแล้วใช่ไหมให้เราเปลี่ยนทิศทางนะครับทุกคนก็คือให้เรายกขึ้นก่อนนะจากนั้นก็กด drift ค้างแล้วก็กดลูกศรใหม่อีกทีนึงนะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ค้างนานนะเราแค่กดเพื่อให้มันปรับหน้ารถแล้วก็ให้รถมันหยุดนิ่งเฉยๆนะครับสมมตินะครับผมเวลาผมเข้าโค้งเนาะผมก็จะกดค้างไปแบบนี้นะครับปึ๊บ1วินาทีปล่อยแล้วก็กดใหม่แบบนี้นะครับผมพอเห็นภาพใช่ไหมกด drift ทางขวามือก่อนปึ๊บ1วินะครับผมปล่อยแล้วก็กดทางซ้ายมือ1รอบนะครับก็คือกดฝั่งตรงข้ามที่เรา drift ถ้าเรา drift ขวานะครับผมแล้วก็กดฝั่งตรงข้ามทางซ้ายถ้าเราเริ่ม drift ซ้าย1วินะครับแล้วก็กด drift บวกขวาเนี่ย1ทีนะครับเพื่อเป็นการปรับหน้ารถนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะลองทำให้ดูนะครับผมกด drift ค้าง1วิปื๊บปล่อยมาทางนี้นะครับนี่นะครับเห็นไหมทุกคนจะสังเกตว่าไนโตรเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงเนาะซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆ drift เมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับผมให้เพื่อนๆกด mini boost ตรงนี้ก่อนนะอันนี้ผมเรียกว่า mini boost ละกันนะทุกคนทุกๆครั้งเลยนะทุกคนเวลา drift เพื่อนๆจะต้องกด mini boost ก่อนนะครับแล้วค่อยกดไนโตรนะบางทีเนี่ยเรา drift ท่าเมื่อกี้นะครับ mini boost มันจะเป็นสีม่วงแต่ไนโตรเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้านะถ้าเกิดว่าเรากดไนโตรสีฟ้าลากมาใส่ mini boost เนี่ยมันจะไม่ได้ท่า Super Boost นะครับผมเพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นภาพเนาะเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับกด drift ค้างปุ๊บแล้วก็กดมาฝั่งตรงข้ามอ้าวอันนี้ไม่ติดนะถ้าเรากดไม่ถึง1วิมันจะไม่ติดนะทุกคน drift ไปยาวๆ1ครั้งปุ๊บเนี่ยเห็นไหมทุกคนจะสังเกตว่าอันนี้มันจะเป็นสีม่วงนะครับแต่ไนโตรเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าอยู่นะครับผมวิธีทำก็คือให้เรากด mini boost ก่อนนะครับแล้วไนโตรมันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงปุ๊บเห็นไหมพอเรากด mini boost ไนโตรเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีม่วงทันทีนะครับทุกคนโอเคทวนอีกรอบนะครับก่อนที่เราจะไปดูเทคนิคที่2กันเนาะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากลองฝึกเนี่ยก็ทำแบบผมก็ได้ก็คือกดเบรกค้างไว้ก่อนแบบนี้นะครับอันนี้คือกดเบรกให้รถมันหยุดนิ่งก่อนจากนั้นก็ลองกดปุ่มดูเพื่อให้มันคุ้นมือก่อนนะครับผม drift ขวาเนาะเริ่มจาก drift ขวาก็กดค้างไป1วิปุ๊บปล่อยกดทางซ้ายแบบนี้นะครับขวาปุ๊บปล่อยกดทางซ้ายประมาณนี้ทีนี้นะครับผมนอกจากวิธีการกดแบบเมื่อกี้แล้วมันยังมีอีกวิธีนะที่สามารถทำไนโตรม่วงได้เหมือนกันนะก็คือการกดทิศทางเดิมซ้ำๆประมาณ 2-3 รอบนะครับอย่างเช่นผม drift แบบนี้1ครั้งใช่ไหมจากนั้นผมก็กดแบบนี้อีก2ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับผม drift ไปแบบนี้ปุ๊บแล้วก็กดทางเดิมเลย2ครั้งหรือว่าจะกดแบบครั้งเดียวก็ได้นะครับปุ๊บครั้งเดียวอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะติดไนโตรสีม่วงได้เหมือนกันนะเดี๋ยวมาลองดูนะครับคือในบางโค้งที่มันโค้งยาวจนเกินไปเนี่ยเราก็ต้องกดหลายๆรอบเนาะประมาณนี้นะครับผมคือสมมุติว่าเรากดย้ำ2รอบแล้วใช่ไหมเราอย่าลืมกดทิศทางอื่นด้วยนะเหมือนเดิมนะในทุกๆการ drift นะครับอันนี้ทุกคนจำไว้เลยในทุกๆการ drift ไม่ว่าเพื่อนๆจะ drift ไปทางไหนก็ตามนะครับผมเราจะต้องปิดด้วยการกดฝั่งตรงข้ามเสมอนะครับเนี่ยอย่างเช่นผม drift ทางนี้ไม่ว่าผมจะกดสัก10ครั้งนะครับกด drift ทางเดิม10ครั้งสุดท้ายแล้วผมก็จะต้องกดทิศทางตรงข้ามเพื่อเป็นการปิดการ drift เสมอนะอันนี้ทุกคนจำไว้เลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ปิดการ drift แบบนี้นะครับมันจะไหล อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเหมือนกันที่มือใหม่หลายๆคนชอบรถไหลเนาะก็คือตอนที่ drift ลืมปิดฝั่งตรงข้ามนะครับทุกคนโอเคมาดูอีกรอบเนาะสำหรับการเมื่อกี้นะครับเนี่ยผม drift ซ้ำๆนะครับเนี่ย 2-3 ครั้งก็กดไปนะครับแต่สุดท้ายเราก็ต้องปิดอยู่ดีแล้วมันจะได้ไนโตรสีม่วงนะครับ1 2 3 แบบนี้ก็ได้เห็นไหมมันก็ได้อยู่ดีนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราปิดด้วยการกดลูกศรฝั่งตรงข้ามนะมันก็จะได้เป็นไนโตรสีม่วงนั่นเองนะครับแล้วก็วิธีที่3นะครับผมที่เราจะได้ไนโตรม่วงนะก็คือแท่น speed สีม่วงนั่นเองนะครับทุกคนข้างหน้านะครับผมมันจะเป็นแท่น speed ที่เป็นสีม่วงนะแท่นตรงนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนจากไนโตรสีฟ้าของเราเนี่ยให้เป็นสีม่วงนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการเล่นเหมือนกันนะในบางด่านนะเราต้องดูด้วยว่าข้างหน้าเนี่ยมันเป็นแท่น speed อะไรนะครับถ้าเรารู้บางทีเราจะได้ไม่ต้องกดไนโตรสีม่วงเราแค่เก็บให้มันเป็นสีฟ้าก็พอนะครับทุกคนจากนั้นเราวิ่งมาถ่ายแท่นสีม่วงเนี่ยปุ๊บเห็นไหมไนโตรมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงให้เลยนะครับ mini boost ก็เหมือนกันถ้า mini boost ของเราเป็นสีฟ้ามันก็จะเปลี่ยนให้เป็นสีม่วงอัตโนมัตินะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับเทคนิคแรกเนาะทีนี้เรามาดูเทคนิคที่2กันนะครับผมนั่นก็คือการออกตัวด้วยไนโตรสีม่วงนะด่านที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนฝึกเนี่ยก็คือด่านนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะลองทำให้ทุกคนดูก่อนนะว่าหน้าตามันเป็นประมาณไหนนะครับนี่นะหลังจากที่เราออกตัวมามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหม กดปุ๊บปุ๊บนะครับผมแล้วผมก็จะได้ไนโตรสีม่วงแบบนี้เลยเห็นไหมเทคนิคนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปแข่งแบบทีมนะครับหรือว่าจะแบบเดี่ยวก็ตามในบางด่านเนี่ยมันจำเป็นต้องทำนะถ้าเพื่อนๆทำได้เพื่อนๆอาจจะออกตัวช้านะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเทคนิคนี้ไม่ได้ทำให้ทุกคนออกตัวเร็วนะครับเพื่อนๆจะออกตัวช้ากว่าคนอื่นแต่ว่าหลังจากที่เพื่อนๆได้ไนโตรสีม่วงเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะพุ่งแซงไปเลยนะครับผมแล้วที่สำคัญคือจะได้ ultimate เนี่ยเร็วกว่าคนอื่นด้วยนะครับผมฉะนั้นวิธีนี้มันเลยจำเป็นนะในบางด่านเนี่ยคนที่เล่นสาย sup หรือว่าสายโจมตีก็ตามยิ่งต้องรีบทำเลยนะครับเก็บเกรดม่วงให้ได้เร็วที่สุดก่อนคนอื่นนะครับผมจะได้รีบกด ulti ในช่วงเริ่มเนี่ยให้มันเร็วกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับผมแต่ว่ามันก็จะมีบางด่านที่เราไม่จำเป็นต้องเก็บนะบางด่านเนี่ยมันจะมีแท่น speed อะไรเงี้ยให้เราออกตัวตรงๆไปเลยนะครับอย่ามา drift แบบนี้มันจะทำให้เสียเวลาเนาะอันนี้เราต้องดูในแต่ละด่านๆไปด้วยนะครับทุกคนโอเคสำหรับวิธีการทำนะครับในตอนเริ่มแรกเนาะเรากดให้มันติด perfect นะครับหลังจากติด perfect เสร็จแล้วให้เราเลี้ยวไปทางใดทางหนึ่งนะครับเราต้องดูสถานการณ์ด้วยว่าตอนที่เราออกตัวเนี่ยเราอยู่ตำแหน่งไหนถ้าเราอยู่ชิดขอบเนี่ยไม่ใช่ว่าผมสอนให้กดทางซ้ายก่อนแต่ว่าเพื่อนๆอยู่ชิดขอบซ้ายก็ไปกดซ้ายอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่นะครับถ้าเราอยู่ชิดขอบซ้ายแล้วก็กดเลี้ยวขวาหรือเราอยู่ตรงกลางก็แล้วแต่นะครับว่าจะกดออกขวาหรือออกซ้ายก็ได้คือกดเลี้ยวไปก่อนอย่าเพิ่งกด drift กดอะไรนะหลังจากกดเลี้ยวเสร็จแล้วนะครับให้เรากด drift ฝั่งตรงข้ามแบบนี้นะครับแต่ว่าอย่าไปกดค้างนะทุกคนให้เรากดแค่ประมาณหนึ่งนะประมาณ 0.5 วิอ่ะคือผมไม่รู้เวลาที่แน่นอนแต่ว่ามันต้องใช้ความรู้สึกนะแรกๆอาจจะยังกะไม่ถูกหรอกแต่ว่าพอกดไปเรื่อยๆเพื่อนๆจะชินเองนะครับเนี่ยกดฝั่งตรงข้ามแบบนี้แล้วก็กดสลับกันนะครับกดค้างนิดนึงนะไม่ใช่ว่าแตะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะทุกคนเราต้องค้างไว้ด้วยนิดนึงแต่ไม่นานจนเกินไปนะครับโอเคมาทวนอีกรอบเนาะเริ่มแรกออกตัวมาปุ๊บกดเลี้ยวก่อนนะครับผมแล้วก็กดฝั่งตรงข้ามปุ๊บนะครับกดฝั่งตรงข้ามสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้นะครับทุกคนแล้วทีนี้ถามว่าเราควรจะกดสลับแบบนี้กี่รอบนะครับอันนี้บอกไม่ได้อยู่ที่ด่านและก็อยู่ที่ไนโตด้วยเป้าหมายของเราคือเราจะต้อง drift จนกว่าจะได้ไนโตสีม่วงนะครับถ้ามันยังไม่เต็มและก็ข้างหน้ามันยังไม่ใช่โค้งเนี่ยเราก็ drift แบบนี้ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับหรือ เราจะไม่ drift ต่อก็ได้คือเราต้องดูจังหวะดูอะไรหลายๆอย่างนะครับผมแต่พื้นฐานก็คือเราควรจะ drift ให้มันได้ไนโตรสีม่วงก่อนอันแรกนะครับมาเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนึงเนาะเริ่มแรกเนี่ยหักออกก่อนนะครับกดให้ติด perfect เนาะแล้วก็เลี้ยวรถก่อนปุ๊บแล้วก็กด drift นี่นะครับสลับกันอย่าลืมกด mini boost ด้วยนะเห็นไหมผมกด mini boost ตลอดนะครับทุกคนเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ไนโตรสีม่วงมาแบบนี้นะครับทีนี้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆฝึกในด่านนี้ตอนออกตัวค่อนข้างชินแล้วนะครับผมให้เพื่อนๆกลับมาเล่นในด่านเดิมนะก็คือด่านดาวตรงนี้นะครับเป้าหมายต่อไปในการฝึกนะครับแล้วก็เป็น challenge ของผมแล้วกันให้เพื่อนๆลองทำดูนะก็คือให้ออกตัวแบบท่านี้นะครับทุกคนไปจนสุดด่านเลยนะครับทำยังไงก็ได้ให้มันออกไปจนสุดด่านอ่ะเนี่ยนะครับสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้เห็นไหมอย่ากดไนโตรนะเริ่มแรกเนี่ยอย่าเพิ่งกดไนโตรนะครับทุกคนฝึกสลับทำแบบนี้ให้มันเป็นสีม่วงตลอดแล้วก็ทุกๆการเลี้ยวให้มันได้สีม่วงนะครับ ทำไปเพื่อนๆทำได้หรือเปล่านะครับเนี่ยด่านนี้เหมาะกับการฝึกที่สุดแล้วเพราะว่ามันเป็นทางตรงแล้วก็สามารถทำได้เรื่อยๆนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่าให้ชนนะครับผมเป็น challenge ที่ผมฝากเป็นการบ้านละกันถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะฝึกเนาะมาฝึกในด่านนี้แล้วก็ทำแบบนี้ให้ได้นะครับเห็นไหมสลับกันไปสลับกันมาเรื่อยๆนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคที่2เนาะใช้สำหรับการออกตัวนะครับหรือว่าในระหว่างวิ่งก็ได้เราสามารถเก็บเกจได้เนาะสมมุติว่าเราวิ่งมาอะไรเงี้ยแล้วความเร็วมันจะหมดก่อนเข้าโค้งเนาะเราก็สามารถเก็บเกจได้นะเนี่ยเก็บเกจแบบนี้นะครับผมเพื่อให้ได้ไนโตรแล้วก็กดต่อเนื่องไปประมาณนี้นะครับโอเคทีนี้ต่อไปมาดูเทคนิคที่3กันนะครับผมก็คือการ drift เฉื่อยนั่นเองนะ drift เฉื่อยเนี่ยด่านที่ฝึกได้ดีที่สุดก็คือด่านนี้นะครับผมด่านสกายบิดเนาะสำหรับหน้าตาของ drift เฉื่อยนะทุกคนเราจะต้องรอมาโค้งนี้ก่อนนะครับมันจะเป็นการเข้าโค้งที่แบบโค้งยาวๆนะทุกคนนี่ประมาณนี้นะครับเนี่ยหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะเห็นไหม เนี่ย drift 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 แบบนี้ drift ลงเขาอากินะนะทุกคน พยายามทำให้มันได้โดยที่ไม่ชนเนาะเห็นไหมเนี่ย drift ยาวแบบยาวเลยนะยาวจัดๆเลยนะทุกคนจนกว่ามันจะหลุดโค้งนะครับผมแม้กระทั่งโค้งสั้นๆเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะเดี๋ยวเรื่องโค้งสั้นเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีมาดูวิธีทำกันก่อนนะครับวิธีทำอันนี้เนี่ยเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายเนาะให้เรากดปุ่ม drift แล้วก็ลูกศรทิศทางครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนกดปุ่ม drift เนี่ยให้กดแค่แบบแตะทีเดียวนะทุกคนไม่ใช่แบบค้างไว้นิดนึงนะคือแบบแตะแบบแตะจริงๆอ่ะเหมือนเอานิ้วจิ้มแล้วก็ขึ้นอ่ะแตะนิดเดียวแล้วก็กดทิศทางนิดเดียวนะครับปุ๊บแบบนี้นะครับผมครั้งแรกนะอันนี้คือครั้งแรกกดปุ๊บแบบนี้จากนั้นครั้งต่อๆไปเนี่ยให้เรากดแค่ลูกศรนะครับผมเนี่ยให้กดแค่ลูกศรย้ำๆไปให้มันเป็นจังหวะนะไม่ใช่ว่ากดเร็วๆเร็วๆแบบนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวะความเร็วของรถของเราด้วยบางครั้งรถเร็วเนี่ยเราก็จะต้องค่อยๆกดนะครับเป็นจังหวะประมาณนี้หรือถ้าโค้งมันช้ามากเกินไปเราก็อาจจะกดเร็วนิดนึงนะครับเนี่ยประมาณนี้แล้วทีนี้ก็พยายามประคองรถไปเรื่อยๆเนาะอย่าให้มันชนหรือว่าให้มันหลุดโค้งอะไรประมาณนั้นนะครับแรกๆเนี่ยผมก็ทำไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ชินเองครับเนี่ยเห็นไหมแบบนี้นะครับเราจะสามารถทำไปได้เรื่อยๆยาวๆแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆทำให้ได้นะทำให้ได้แบบผมแบบนี้นะ <laughs> เวลาฝึกทำให้มันสุดโค้งแบบนี้นะถ้าเกิดว่าทำไม่สุดเนี่ยแสดงว่ายังทำท่านี้ไม่ได้นะครับทีนี้นะทุกคนเมื่อกี้เนี่ยเราทำแบบยาวๆไปแล้วถูกไหมต่อมานะครับมันมีวิธีเอาไปใช้เข้าโค้งแบบรวดเร็วด้วยในบางด่านนะครับผมซึ่งเราจำเป็นจะต้องใช้เทคนิคเมื่อกี้เลยนะครับซึ่งด่านที่เราจะเอามาใช้ได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือด่านโทริเกตนะครับผมด่านนี้ให้เพื่อนๆเลือกด่านนี้นะด่าน5ดาวซึ่งเราจะกดลูกศรแค่2ครั้งเท่านั้นนะทุกคนกด2ครั้งยังไงก็คือครั้งแรกเนาะเราแตะ drift ไปแบบนี้จากนั้นเรากดลูกศรค้างนะครับเนี่ยกดลูกศรค้างแบบนี้เลยมันจะเป็นการ drift เข้าโค้งยาวๆนะครับเอาใหม่นะกดปุ๊บแล้วก็ค้างแบบนี้นะครับ drift กับลูกศรปุ๊บแบบนี้แล้วก็กดลูกศรค้างนะครับย้ำๆแบบนี้หรือเราเลี้ยวไปทางซ้ายเนาะก็กดปุ๊บแล้วก็ลูกศรค้างแบบนี้จากนั้นพอมันจะหลุดโค้งแล้วเราก็กดทิศทางตรงข้ามเนาะก็คือเป็นการปิด drift แบบนี้นะครับผมปุ๊บค้างนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้นะฮะซึ่งด่านนี้เนี่ยได้ใช้แทบทุกโค้งนะครับผมอันนี้ผมก็ยังทำไม่ชินนะด่านนี้นะครับปุ๊บเนี่ยนะครับอันนี้ยังไม่ได้นะคือมันต้องมีความเร็วระดับหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีโค้งข้างหน้านะครับทุกคนปุ๊บเนี่ยเห็นไหมผมเข้ามาแบบนี้ เข้าแบบนี้มันจะเร็วนะครับปุ๊บโค้งแบบนี้มาเนี่ยทุกคนเห็นไหมมันจะสามารถเข้าโค้งประมาณนี้ได้นะครับ อันนี้ผมก็ยังทำไม่ชินนะสำหรับด่านนี้นี่แต่ว่ามันสามารถใช้ได้แล้วก็ในบางด่านด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถเอาเทคนิคนี้ไปเข้าโค้งได้นะมันจะเข้าโค้งได้เร็วโคตรๆเลยนะทุกคน กด drift ปุ๊บลูกศรมาปุ๊บแล้วก็กดปิดนะครับผมเราก็จะได้ไนโตรสีม่วงมาด้วยเนี่ยทางนี้ก็ยังได้เลยนะครับทำขึ้นโค้งแบบนี้นะครับผมเป็นการทำสั้นๆปกติเราจะกดลูกศรย้ำหลายๆรอบถูกไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือเรากดแค่2ทีเท่านั้นนะครับผมแล้วก็กดปิดการ drift นะต่อมาเทคนิคที่4นะครับผมก็คือ braking drift เนาะด่านที่เราจะใช้ฝึกก็คือด่านวิลเลจตรงนี้นะครับผมด่านที่มันเป็นโค้งสี่เหลี่ยมนะbraking drift เนี่ยจะเหมาะสำหรับการเข้าโค้งสี่เหลี่ยมนะครับผมหลายๆคนที่ทำใบขับขี่ระดับ S เนี่ยน่าจะเจอปัญหากับไอ้ท่านี้แหละนะที่ทำไม่ผ่านสักทีใช่ไหมกว่าทุกคนจะทำผ่านน่าจะหลายรอบกันอยู่เนาะสำหรับ braking drift นะทุกคนวิธีทำก็คือเรา drift ตามปกติเลยแต่ว่าก่อนที่เราจะ drift ตามปกติเนี่ยเราจะต้องกดเบรกก่อนนะครับแตะเบรกทีนึงนะแค่แตะย้ำว่าแค่แตะอย่ากดเบรกค้างเด็ดขาดนะครับแค่แตะก็พอเนาะประมาณว่ากดแตะปุ๊บแล้วก็กดเลี้ยวอะไรประมาณนี้นะครับเห็นไหมแล้วก็หลังจากที่ drift เสร็จอย่าลืมปิดด้วยนะหลายๆคนลืมปิดนะครับกดแตะเบรกปุ๊บแล้วก็ drift นะครับ drift เสร็จปุ๊บแล้วก็ปิด drift ด้วยนะครับทุกคนโอเคไอการปิด drift เนี่ยบางคนลืมนะพยายามฝึกเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะชินเองนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวทีนี้ผมจะใช้ในสถานการณ์จริงให้ดูเนาะหลังจากที่ออกตัวมานะทุกคนให้สังเกตสีลูกศรนะถึงสีเหลืองเมื่อไหร่ปุ๊บให้กด drift เลยนะครับทุกคนข้างหน้านะถึงสีเหลืองปุ๊บกด drift นะครับผมเอ้ยไม่ใช่กด drift กดเบรกก่อนแล้วก็ drift นะครับย้ำว่าลูกศรสีเหลืองนะเบรกปุ๊บแล้วก็ drift นี่นะครับแล้วก็กดปิดเห็นไหมแล้วก็จะได้นะครับสีเหลืองปุ๊บกดลูกศรนะครับทุกคนอันนี้คือ braking drift เนาะง่ายๆนะครับแค่แตะเบรกก่อนแล้วก็ค่อย drift นะครับผมปุ๊บแบบนี้นะครับโค้งข้างหน้านะครับลูกศรสีเหลืองปุ๊บแล้วก็ drift นะครับเห็นไหมง่ายนิดเดียวอันนี้อย่าเพิ่งไป ทำให้มันติดในตัวสีม่วงเนาะเราทำ drift ตรงนี้ให้มันได้ก่อนนะครับผมโค้งแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันจะลดความเร็วนะครับและก็ที่สำคัญเลยก็คือสังเกตสีลูกศรบนพื้นถนนเนาะถึงสีเหลืองเมื่อไหร่กดแตะเบรกทันทีแล้วก็กด drift เลยนะทุกคนมาดูข้างหน้านะครับเห็นไหมสีเหลืองปุ๊บกดเบรกแล้วก็กด drift นะฮะแค่นี้เราก็จะได้แล้ว braking drift แบบง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ขึ้นลูกศรสีเหลืองบนพื้นนะทุกคนให้เข้ามาที่ตั้งค่าเนาะแล้วก็เข้ามาที่ Assistant ตรงนี้นะครับตรงคำว่า Lane Assist ตรงนี้ให้เปิดเป็น on นะ ถ้าเกิดปิดไว้มันจะไม่มีลูกศรนะครับ เราจะต้องเปิด on ไว้มันถึงจะมีลูกศรโชว์ขึ้นมาให้ดูนะครับผม โอเค ต่อมานะครับทุกคนก็จะเป็นเทคนิคที่ 5 แล้วนะครับผมนั่นก็คือท่า Straight Drift นั่นเองนะครับ Straight Drift คือยังไงก็คือการแตะเบรกเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ย Braking Drift เราแตะเบรกก่อน drift ใช่ไหมครับ แต่ว่า Straight Drift เนี่ยเราจะต้อง drift ก่อนค่อยแตะเบรกนะครับผม ซึ่งด่านที่เหมาะแก่การฝึก Straight Drift มากที่สุดนะก็คือด่านดาวเหมือนเดิมนะครับเนี่ยด่านดาว5แฉกตรงนี้สำหรับวิธีการทำเนาะก็อย่างที่บอกไปว่าเราก็ drift ตามปกติเลยนะครับทุกคนอย่างเช่นโค้งข้างหน้าเนี่ยมันเป็น drift เลี้ยวขวาใช่ไหมผมก็จะ drift เลี้ยวขวาไปปุ๊บแล้วก็กดเบรกนะครับคือกด drift ไปก่อนแล้วก็แตะเบรกค้างนะครับผมย้ำว่าแตะเบรกค้างเห็นไหมเนี่ยรถมันไหลนะทุกคนเห็นไหมผม drift ปุ๊บแล้วก็แตะเบรกเห็นไหมมันคือการเข้าโค้งแบบรวดเร็วนะครับทุกคนในกรณีที่เราจะเลยโค้งด้วย สมมติว่าเรากด drift ผิดจังหวะเนาะแต่ว่ามันจะชนอ่ะเราไม่อยากชนเราก็แตะเบรกนะครับผมเพื่อให้รถมันไหลพ้นโค้งไปได้นะครับทุกคนวิธีการฝึกง่ายๆนะก็ให้เพื่อนๆฝึกแบบผมก่อนนะครับก็คือปล่อยวิ่งธรรมดาไปก่อนจากนั้นกด drift นะครับผมแล้วก็แตะเบรกค้างประมาณนี้ฝึกแบบนี้ให้มันชินก่อนเนาะพอเราชินแล้วใช่ไหมหลังจากแตะเบรกค้างเราก็ปิดนะครับผมปิดด้วยการ drift นะครับผมเพื่อให้มันได้ในตัวสีม่วงนั่นเองเนาะโอเคมาดูอีกรอบนะครับให้เราแตะเบรกไปด้วยนะครับผมในตอนที่ drift นะครับปึ๊บแบบนี้เห็นไหมมันก็จะสามารถเข้าโค้งได้เร็วด้วยแล้วก็ ไม่ทำให้เราชนด้วยเนาะมันเป็นการถลายไปนะครับปึ๊บนี่เห็นไหมเข้าโค้งแบบสวยมากเลยนะครับเมื่อกี้ปึ๊บแบบนี้ อันนี้ช้าอันนี้ช้าชนด้วย โอเค เอาใหม่นะครับคือจะทำท่านี้ได้เนี่ยเราต้องมีความเร็วระดับหนึ่งด้วยเนาะถ้าทำช้าเกินไปมันก็จะติดขอบนะครับผมก็ไปลองฝึกกันได้นะครับที่สำคัญเลยคืออย่าแตะเบรกก่อนแค่แตะเบรกทีหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนต่อไปนะครับทุกคนอันนี้เป็นท่า drift ที่ยากที่สุดและก็ท่าที่ผมไม่ชอบมากที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามันต้องทำในมือถือเท่านั้นนะครับในคอมเนี่ยผมไม่สามารถทำได้นะวิธีการทำเนี่ยเราจะต้องลากปุ่มนะครับตอนนี้ผมอัดในคอมนะท่านี้ผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะทุกคนเพราะว่ามันทำไม่ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันว่ามันทำยังไงนะครับโอเคเรามาดูในตัวอย่างที่เขาแนะนำนะหลังจากที่กด drift เสร็จแล้วนะครับทุกคนกดลูกศรนะครับพอกดลูกศรตรงนี้เสร็จแล้วให้กดค้างไว้นะคือลูกศรเนี่ยให้เพื่อนๆลากนิ้วไปตามที่มันบอกเลยนะครับคือเราอย่ายกนะครับผมตอนทำเนี่ยอย่ายกลูกศรเด็ดขาดถ้าเรายกมือออกจากลูกศรเนี่ยมันจะไม่ใช่ท่า Pendulum Drift นะทุกคนทุกคนสังเกตเนาะเวลาที่เขา drift เห็นไหมมันคือการลากนิ้วนะครับลากนิ้วจากซ้ายไปขวาหรือว่าลากจากขวาไปซ้ายนะทุกคนนี่ดูอีกรอบนะครับกด drift แล้วก็ทิศทางตามโค้งที่เราจะเลี้ยวเนาะจากนั้นนะครับผม ให้กดลากนิ้วไปนะครับ อันนี้โค้งข้างหน้ามันคือทางซ้ายเนาะเราก็ลากมาทางซ้ายนะครับผมนี่มันก็จะเป็นการเข้าโค้งหักศอกแบบนี้ได้เลยนะครับโค้งตัว Z นะผมเรียกว่าโค้งตัว Z ละกันนะครับสำหรับโค้งแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมสำหรับปุ่ม drift เนี่ยเราก็อย่ายกเหมือนกันนะทุกคนเห็นไหมปุ่ม drift เนี่ยไม่ได้ยกเลยนะ ให้กดปุ่ม drift ค้างไว้ตลอดเลยนะทุกคนคือกดแช่ไว้ยาวๆเลยอ่ะเราแค่ขยับนิ้วนะครับจำไว้ให้ดีนะครับท่านี้อย่ายกนิ้วเด็ดขาด เราจะต้องทำทุกอย่างให้จบในรวดเดียว โดยการไม่ยกนิ้วแม้แต่ครั้งเดียวนะครับทั้งปุ่ม drift แล้วก็ปุ่มลูกศรเลยนะครับผมโอเคครับทีนี้มาเข้าสู่เทคนิคที่ 7 กันเลยดีกว่านะครับผมนั่นก็คือ Thrust Drift หรือว่า Third Drift อะไรก็ตามแต่นะครับผมด่านที่เราจะใช้ฝึกก็คือด่านดาวเหมือนเดิมนะด่านนี้โค้งเยอะนะครับเราจำเป็นจะต้องใช้ด่านนี้แหละในการฝึกนะซึ่งท่านี้เนี่ยก็ง่ายๆเลยนะทุกคนแค่ก่อนที่เราจะเข้าโค้งนะครับเราจะต้องกดไนโตก่อนนะครับผมเวลาที่เราเข้าโค้งแล้วเราไม่กดไนโตก่อนเนี่ยมันจะเป็นการ drift ธรรมดานะจะเป็นพวกท่าที่เราฝึกมาเนาะเป็น Super Boost เป็นอะไรก็ตามแต่นะครับเนี่ยมันคือการ drift ธรรมดานะแต่ว่าพอเรามีไนโตเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเรามีไนโตให้เรากดไนโตก่อนเข้าโค้งนะครับถามว่าการกดไนโตก่อนเข้าโค้งเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะครับเรา drift ปกติเกจเราเนี่ยมันจะเต็มเร็วระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเรากดไนโตเมื่อไหร่นะครับผมแล้ว drift ไปด้วยเนี่ยเกจเราจะเต็มเร็วมากนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวหาโค้งก่อนเราก็วิ่งไปตามปกติเลยก่อนเข้าโค้งเราก็กดไนโตแบบนี้นะครับทุกคนก็ง่ายๆแค่นี้เลยแค่กดไนโตก่อนนะครับผมกดไนโตก่อนเข้าโค้งแค่นั้นเองนะครับกดปุ๊บแบบนี้เห็นไหมทุกคนสังเกตดูตัวหนังสือที่มันขึ้นมาก็ได้เนาะก่อนที่ผมจะเข้าโค้งผมกดไนโตยัดไปนะครับผมแล้วก็เข้าปุ๊บแล้วก็ drift นะครับเห็นไหม แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับทุกคนเป็นอีกเทคนิคนึงที่เราต้องเรียนรู้นะบางด่านเนี่ยจำเป็นต้องใช้ท่านี้เพื่อ combo กับเทคนิคที่8นะครับโอเคครับทีนี้เรามาเข้าสู่เทคนิคสุดท้ายกันนะก็คือเทคนิคที่8นะครับเทคนิคนี้ยังไม่มีชื่อเรียกนะครับผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะมันก็คือการออกจากโค้งแบบรวดเร็วทันทีทันใดเลยนะทุกคนแบบเข้าโค้งปุ๊บออกปั๊บเลยประมาณนั้นเนาะซึ่งเทคนิคก็ง่ายๆเหมือนกันแต่ว่าต้องพึ่งการจับจังหวะนะเราจะต้องมีจังหวะดีๆนิดนึงนะครับผมวิธีทำก็ให้ทำสลับจากเทคนิคเมื่อกี้เทคนิคเมื่อกี้เรากดไนโตก่อนเข้าโค้งใช่ไหมครับแต่ว่าเทคนิคนี้เราจะต้องเข้าโค้งก่อนค่อยกดไนโตนะเดี๋ยวหามุมหักศอกให้ดูนะครับผมเนี่ยแล้วเข้าโค้งมาปุ๊บกดไนโตเห็นไหมครับมันจะพุ่งทันทีหลังจากที่เรากดไนโตนะมันเป็นการยกเลิกการ drift นะครับผมเป็นการยกเลิกการ drift วิธีหนึ่งเนาะซึ่งจะทำให้เราสามารถออกจากโค้งได้ทันทีเลยนะครับผมเรา drift มาแบบนี้ใช่ไหมปุ๊บกดไนโตนี่นะครับซึ่งท่านี้นะครับผมจะได้ใช้บ่อยมากๆในด่านซากุระนะด่าน7ดาวอ่ะถ้าเพื่อนๆยังทำเทคนิคนี้ไม่ได้เนี่ยอย่าเพิ่งที่จะไปเล่นด่านซากุระนะเพราะว่าเพื่อนๆจะชนแบบยับยับแน่นอนนะครับผมซึ่ง Rocket Fox เนี่ยมันจะมี ulti ที่พุ่งใช่ไหมการออกโค้งแบบเมื่อกี้นะครับเราสามารถใช้ ulti ในการออกโค้งได้เหมือนกันนะโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ไนโตมาแล้วเนาะทีนี้ผมจะเข้าโค้งให้ดูนะครับปึ๊บมาแบบนี้กด ulti นะครับเห็นไหมมันจะเข้าโค้งได้ทันทีเลยนะครับผมไปลองฝึกใช้กันดูนะฝึกให้มันชินนะครับมีประโยชน์แน่นอนนะครับโอเคครับผมทั้งหมดก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับเนื้อหาในวันนี้เนาะ8เทคนิคแบบกำๆเลยนะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเบื่อหรือว่าจะหลับกันหรือเปล่านะกับเทคนิคที่ผมสอนนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างยาวนิดนึงเนาะคือผมไม่อยากแยกเป็นหลายๆคลิปไงแบบคลิปนึงเทคนิคนี้อีกคลิปนึงเทคนิคนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ไป ไล่ดูทุกคลิปไงก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้เทคนิคพวกนี้นะครับฉะนั้นผมเลยเอามารวมให้ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยมันอาจจะยาวนิดนึงเนาะแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนตั้งใจดูนะครับเพราะว่ามันมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็หวังไว้มากๆนะว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะครับยังไงถ้าเพื่อนๆชอบเนาะผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆเนาะเพื่อนๆจะได้เข้ามาดูได้ทันทีเลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ